คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมาก ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินทั้ง 2 ระบบทั้งอั่งเปาและธนาคารเป็นยังไงไปดูครับ ก่อนอื่นครับผมเราก็เข้ามาที่แอป True Money Wallet ของเราครับผมแล้วเราก็กดตรงคำว่า Transfer ครับหรือโอนเงินในภาษาไทย เสร็จปุ๊บเราก็กดตรงข้างล่างครับผม True Money Envelope นะครับผมนะของท่านผู้ชมอาจจะเป็นภาษาไทยอาจจะเป็นซองนะครับผมอันนี้สามารถกดไปได้เลย และเราต้องกดส่งให้ 1 คนเท่านั้นครับแล้วก็เราสามารถเลือกจำนวนเงินที่เติมได้สมมติผมอยากจะเติมสัก 10 บาท ผมก็กดเข้าไป ครับผมเสร็จแล้วเราก็กด confirm ครับสร้างซองแล้วเราก็กดแชร์ลิงก์ครับแล้วก็กด copy ไปนะครับกด copy ไปเพื่อนำมาใส่ในเว็บตรงนี้ครับกดใส่ True Money Wallet อั่งเปากดคัดลอกแล้วก็กดวางกด paste เติมเงิน เรียบร้อยครับง่ายๆครับผม ต่อมาวิธีการเติมเงินด้วยธนาคารครับแค่นี้ง่ายมากๆครับตามเลขบัญชีไปกรอกครับผมแล้วก็โอนเงินแล้วก็กดอัปโหลดสลิปโดยการกดคลิกที่คำว่าอัปโหลดสลิปกด Photo Library ครับผมแล้วก็โอนตังค์ได้เลยครับแล้วก็กดใส่รูปภาพรอไม่มีค่าธรรมเนียมแค่นี้ครับผมในการเติมเงินง่ายๆใครมีคำถามอะไรติดต่อเพจ Fz Shop ได้ครับผมร้านยินดีบริการทุกท่านเสมอมาครับจุ๊บๆ